ทิศมงคลคนเกิดวันพุธกลางคืนตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายนถึง 6 กรกฎาคม 2568 จะเป็นทิศไหนบ้าง มาดูกันนะครับ ถ้าคุณกำลังคิดจะเดินทางไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยว ย้ายที่อยู่ ย้ายภูมิลำเนา หรือบางคนนี่ย้ายที่ทำงานไปเลยก็มีนะครับ และอาจจะเป็นแค่การทำอะไรบางอย่างภายในบ้านของคุณเองก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าคุณไม่รู้ว่าคุณควรจะทำเรื่องนั้นๆ ในจุดไหนหรือทิศไหนของบ้านถึงจะส่งผลดี ถ้าเป็นการเดินทางแสดงว่ายังไม่มีเป้าหมายปลายทางที่ชัดเจน ก็เลยต้องการทิศที่เป็นมงคลสำหรับคุณในช่วงนี้ มาใช้เป็นไกด์ไลน์ มากำหนดทิศทางที่ควรจะไป จะได้เป็นการเดินทางที่ดี มีความปลอดภัย และที่สำคัญที่สุด เป็นทิศมงคลที่สนับสนุน สิ่งที่คุณจะทำให้ยิ่งประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น มาดูกันนะครับ ทิศมงคลสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนในสัปดาห์นี้ ทิศที่โดดเด่นจริงๆ น่าจะเป็นทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออกครับ 3 ทิศนี้เด่นนะ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออกนะเหนือใต้กับตะวันออกนะครับ ลองไปใช้ดูฮะ ก็ขอโชคดีกันนะครับ